สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วและคุณดารณีโตรื่นค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดจันทารามท่าสุง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ในการนี้ทรงวางพานพุ่มและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ซึ่งคณะศิษย์วัดจันทาราม ท่าสุงและประชาชน ร่วมกันบริจาคเงินสร้างขึ้น ตามโครงการของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นแห่งที่ เก้าสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมทั้งเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของประชาชน ส่งเสริมให้ประชาชนและเยาวชนรักการอ่าน ตลอดจนเป็นความร่วมมืออันดีระหว่างสถาบันการศึกษา ภาคการศึกษาและประชาชนหรือบวร ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ก่อให้เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่ประกอบด้วย ความมีคุณธรรม ศีลธรรม และจริยธรรมอันดีงาม นำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งของชุมชนได้อย่างยั่งยืน ภายในประกอบด้วยพื้นที่สำหรับการอ่านหนังสือ มีหนังสือที่ได้รับพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หนังสือจากกศน.ประชาชนร่วมบริจาค และทางวัดจัดซื้อกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เรื่อง แบ่งเป็น สิบสอง หมวด มีห้องอ่านหนังสือสำหรับเด็กและผู้พิการ ห้องฝึกอบรมคอมพิวเตอร์ ใช้สอนนักเรียนและบุคคลทั่วไปตามโครงการของกศน.รวมทั้งบริการอีบุ๊ก นิทรรศการย้อนรอยเมืองพระชนกจักรี และห้องสมุดดนตรี ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากห้องสมุดดนตรีเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า ที่กรุงเทพมหานคร ให้เป็นสาขาแห่งแรก ให้บริการความรู้ด้านดนตรีไทย ดนตรีสากล และประวัติศาสตร์ดนตรีประเภทต่างๆ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการก่อสร้างศูนย์ฝึกอาชีพราษฎร ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ตามพระราชดำริ อำเภอเมือง ทรงวางศิลาฤกษ์ ศูนย์วงเดือนอาคมสุรทัน ซึ่งสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอุทัยธานี สนองพระราชดำริจัดตั้งขึ้นบนที่ดินของนางวงเดือนอาคมสุรทันที่น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสำหรับเป็นศูนย์ฝึกทักษะและพัฒนางานอาชีพให้แก่ราษฎร เพิ่มพูนทักษะตนเองและมีช่องทางประกอบอาชีพ สร้างรายได้เสริมแก่ครอบครัว โดยเป็นอาคารคอนกรีตสูงสองชั้น ประกอบด้วย ห้องฝึกวิชาชีพทำอาหาร ห้องปฏิบัติการฝึกวิชาชีพ ห้องฝึกสอนดนตรีไทย รวมทั้งห้องจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา สำนักงานกศน.จังหวัดอุทัยธานี ได้จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนางานอาชีพ ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนำร่องจำนวน แปด หลักสูตร อาทิ ผลิตภัณฑ์เสื่อกกพารวยช่วยสร้างอาชีพ สูตรตำนานอาหารคาวหวานบ้านท่าโพ และรวยด้วยปลาแรด โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ต่อยอดหลักสูตร เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หลักสูตร แบ่งเป็นการพัฒนาอาชีพเพื่อการอนุรักษ์ หลักสูตรด้านคหกรรม การทำขนมด่าง ขนมดอกดิน และด้านหัตถกรรม การทอผ้าลายโบราณ เครื่องประดับชาววังจำนวน ยี่สิบสอง หลักสูตร รวมทั้งการพัฒนาอาชีพเพื่อการมีงานทำ หลักสูตรด้านคหกรรม หัตถกรรม อุตสาหกรรม เกษตรกรรม และพาณิชยกรรม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หลักสูตร โดยผู้ที่สนใจสามารถฝึกอาชีพได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย